MADAM HED MUSHROOM สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้พาเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ นานๆมาทีก็หมานอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่ พุ้นน่ะ เห็ด โอ้ย เห็ดนางรมพี่น้องจ๋า ก็มีพอให้ได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ แต่ว่าเพีย ฮอยทากเล็มไปเบิดพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เชื้อลาวน่ะหลายคักจ้ะ แต่ว่าทากเพิ่นก็อยากเนาะ คนก็อยาก ทากก็อยากจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาเก็บเห็ดม่วนๆฟินๆอีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง มา บ่เว้าหลาย ย้ายห่างลุยกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โดนๆมาเทื่อก็ฟินคือเก่าเนาะ ฟินหน่อยฟินหลายก็ฟินคือเก่าพี่น้อง ก็ทิ้งช่วงไปโดนเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> บ่ค่อยได้ออกป่า <laughs> ไม่ค่อยได้ออกป่าจ้า ความจริงผักเผือกก็มีให้ได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่าแพทบ่ค่อยได้ออกเนาะ ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปเท่าไหร่ นานๆมาทีแต่ก็ฟินเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาเก็บกันเลยจ้ะ นี่ เก็บช่วงที่กล้องเห็นก่อนละเนาะพี่น้องจ๋า ป๊าด เจ้าเบิ่ง อุ้ย นี่ งัดออกมาแล้ว อื้อหือ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ เห็ดกำลังงามๆ แพททางย่านนั้น ถืกฝนละมันเน่า มันก็บ่เน่าดอกจ้ะ เพราะว่าอันนี้ วันนั้นเดินมาดูไว้แล้ว มันหน่อยก็เลยบ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สวยบ่พี่น้อง สวยมากเลย ป๊าด โอ้โห คืองามแท้จ้ะ นี่ โอ้โห สวยงามมากเลยเนาะ ลงตะกร้าสวยๆของเราไปเลยนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือมาเห็นไว้ในมื้อที่สามเลย บ่แม่นว่าบ่เลาะก็เลาะอยู่จ้ะ เลาะหาเบิ่งเห็ดอยู่ แต่ว่าเห็ดมันออกบ่ทันหลายเนาะ พี่น้อง งามเนาะ เห็นบ่นี่ บ่เห็น แต่ว่าขออนุญาตลงต่ำก่อนแล้วกัน งั้นแล้วก็ นี่ เดี๋ยวค่อยไปตัดขากันแล้วกัน มื้อนี้สิพาเก็บอันเห็ดนางรมแล้วก็สิพาเก็บดอกไม้ไปเฮ็ดน้ำหวานนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าดอกหึ่นระบอมตัวนั้นเอาไว้ให้ทากกินซะ เอาไว้ให้ทากกินนะจ๊ะ เหลือตรงนี้อีกนะคะ โอ้ย ตั้งท่าใด เมื่อกี้คือตั้งได้ <laughs> เจ้าอย่าหงายหลังทวนเด้อ กล่องเอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย ตัวนั้น สิจ่งไว้คือสิเก็บแล้วนี่พี่น้อง เห็นไหม คือน้อยคักแท้ จ่งไว้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพิจารณาอีกเทื่อนึงเด้อ สิจ่งไว้ก่อนล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ นี่อีกช่อหนึ่ง เหลือบ่เหลือกะซ่าง บ่เป็นหยัง แต่ว่ามาเอาช่อนี้จ้ะ นี่ช่อนี้สวยมาก นี่ ช่อนี้งามๆเลย นี่ ถ้ารุ่นนี้กำลังเก็บ แล้วก็ใหญ่กว่านั้นหน่อยนึงก็เป็นตาเก็บอยู่ เอ้ย อันนี้คือสิเน่า เอ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลุ้น ได้จกแล้ว โอ้ย ทากก็อยู่เด้อ อื้อหือ น้องทากก็อยู่จ้ะ อ้าว จั่งใดเนาะ อันต้นนั้นเอาไว้ให้ทากกินซะเด้อ เอากินซะ นั่นน่ะ เห็นบ่โตทากนั่นพี่น้อง จักสิเน่าบ่เน่า เดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวเอาไปลุ้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดามไปตรวจเช็คอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่ง โอ้ เห็ดข่อยนี่งามขนาดเลย เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนค่ะ อันนี้สวย เมื่อกี้สรุปเน่าเด้อ อันนี้ก็สิจ่งไว้จ้ะพี่น้อง จ่งไว้ จ่งไว้ เดี๋ยวค่อยมาเอา มาเอาพร้อมที่เพิ่นน้อยๆอยู่ มาเอาอัน ถ้าบ่เหลือก็บ่เป็นหยัง ถ้ากินเบิดก็บ่เป็นหยังจ้ะ แบบนี้อีก พ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ สำบายดีบ่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องท่านว่ามาดามคือหายไปดนแท้ ปาดพี่น้อง เปิดผ้าอบขึ้นมาดูสิ เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ไปคือเก่า เปิดออกมาเก็บก่อนเนาะ ผ้าอบอันนี้ทำไมมันช่างสวยจังเลย โอ้ย สุขภาพบ่ค่อยดีพี่น้อง ออกป่ายามใดก็คัน ก็เลยบ่ค่อยออก ว่าบ่ออกก็อดบ่ได้ก็ออกอยู่ แต่ว่าออกบ่ถี่คือแต่กี้ ว่าแต่ออกป่าลงทะเลว่าแม่นคันโลดพี่น้องเอ้ย เขา เพราะว่าทะเลเฮา ไผก็ไปเก็บผัก มันก็มี มันก็ป่าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ คนแพ้น่ะพี่น้อง แต่กี้บ่แม่นว่าบ่คันได้ คันคือกัน <laughs> แต่ว่าก็อดเอา แต่ว่ามันเริ่มโดนหลายละ ภูมิต้านทานเฮามันบ่มี มันเลยเฮ็ดให้เฮาเมื่อยคักพี่น้อง แล้วก็คันศักดิ์สิทธิ์อีหลี คันทรมาน เป็นแผล โอ้ย ก็เลยห่างๆเนาะ นี่อีกช่อหนึ่งจ้ะทุกคนค่ะ อันนี้ตั้งกล้องบ่ได้เด้อ งามคือกันจ้ะ ปาด งามบักคักเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขาใส่ตะกร้ากับซุ่มเพิ่น นี่เปื้อนดินจักหน่อย สวยมาก ปาด นี่อีกพี่น้อง เป็นตับๆอยู่นี่ เฮ้ย แต่ว่าดอกก็น้อยอยู่เด้ แอบเล็กอยู่นะ แต่ว่าก็ใหญ่กว่าที่แหละ พัดว่าจ่งไว้อยู่ มันงามไหม เก็บซะเนาะ เก็บจักหน่อย เก็บเท่าที่เก็บได้ ที่เหลือก็จ่งไว้ <laughs> มาถ้าเหลือก็ถือว่าเฮาโชคดี ไม่เหลือไม่เป็นไร กลัวทากเขากินหมดทุกคนค่ะ ตั้งกล้องบ่ได้อีกต่างหาก โอ้ย สิตัดเอางามๆบ่ได้เนาะ เป็นหยังจ้ะ ตะมุตะมิงามแฮง กำลังแซ่บเด้นี่รุ่นผัด โอเค นอกนั้นจ่งไว้ซะ แค่นี้แหละ โอ้ย สวยจ้ะ สวยมาก เห็ดในกะต่า นี่อีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง จั่งแม่นงามเนาะจ้ะเนาะ นี่ อุ้ย สวย รุ่นนี้มันงามอีหลีเนี่ย เห็ดรุ่นนี้กำลังกินจ้ะ กำลังงาม กำลังกิน อ่อนๆ เลย บ่เสีย พอได้เล็มอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ได้ พอได้ฟินเนาะ ฟินน้อยฟินมากก็ถือว่าฟินนะจ๊ะ หน่อยจ่งไว้ อันนี้ก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ สวยๆ เลยจ้า อ่อนๆ งามๆ เลย เก็บบ่งามก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง บางหม่องก็ตั้งกล้องได้ บางหม่องก็ตั้งกล้องบ่ได้เนาะ โอ้ พี่นะ นี่ สวยเหลือเกิน นี่จ้ะพี่น้อง งามบ่เห็ด สวยๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปย่างหาเบิ่งอีกก่อน เผื่อพ้อ เผื่อหมานอีกเนาะพี่น้อง ถ้าบ่หมานก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บดอกไม้เด้อจ้ะเด้อ ไปเก็บดอกไม้ไปไว้ทำน้ำหวานจ้า ทุกคนติดตามรับชมด้วยกันเลยนะจ๊ะ นี่จ้าทุกคน ต้นไม้กกนี่มาเก็บประจำทุกปีเนาะ มาเก็บกันเลยจ้า ตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง พาพ่อพี่น้องเก็บกัน เห็นอยู่ดอกเนาะ โอ้ย มันสิเป็นตาเอาบ่นี่พี่น้อง บ่เป็นตาเอาเด้ เพลี้ยมันขึ้นนะ มันคือมีเพลี้ยพี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เพลี้ย เพลี้ย เอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเพลี้ยขึ้นไหมพี่น้องจ๋า เห็นบ่น่ะ ดำๆ น่ะ แม่นเพลี้ยบ่จ้ะ นั่นน่ะ เต็มเลยนำง่าเพิ่น เนี่ย มีแต่เพลี้ยแหม บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ ไม่เอานะคะทุกคน เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เสียดายมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าเราไปดูที่อื่น มันมีเยอะแยะ เนี่ย บ่เป็นตากินเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพลี้ยเต็มเลย ป๊าด ปีนี้คือเพลี้ยลง ทุกปีบ่เคยมีเพลี้ยนะพี่น้องนะ ต้นนี้คือกินประจำเด้อจ้ะเด้อ ป๊าด เสียดายมาก เพลี้ย ตัวเพลี้ยดำๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เจออีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สวยมากเลยบัดนี้ พี่น้องทางอัน ทางฝั่งเหนือเพิ่นก็อยากมาเก็บนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้หลายจนสิให้มาเก็บนำแหม อยากให้มาอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามันยังบ่ได้หลาย แบบมาก็สิบ่พอ เห็ดบ่พอ พอได้ม่วนน่ะแหม มันหน่อยอยู่ มันบ่ทันได้ออกหลาย แต่ว่ามันก็สิหลายคือปีที่แล้วบ่บุนี่ เพิ่นอยู่ไกลเด้อพี่น้องทางเหนือน่ะ 2 กิโล เอ้ย 200 กว่ากิโล ขับรถกับ 2 ชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงครึ่งกว่าๆ เกือบ 3 ชั่วโมงเนาะ เพิ่นอยากมาเก็บนำนี่ ทากนอนเฝ้า อุปสรรคก็หลาย สมมุติเฮาเจอเห็ดจั่งซี้ เฮาบอกว่าสิให้เพิ่นมาเก็บจั่งซี้ก็ต้องฟ้าวมาเนาะ ช้าบ่ได้พี่น้อง ทากก็สิกินแหน่ หนอนก็สิกินแหน่จั่งซี้นะพี่น้องจ๋าเนาะ แต่ว่าอยากให้เพิ่นมาเก็บคัก เพิ่นเห็นเวลาแพทเก็บเพิ่นก็อยากมาเก็บนำ <laughs> อยากให้มาเก็บนำอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามันยังบ่ออกหลาย มันมีพอให้ได้เล็มนะแหม ถ้ามันออกหลายๆ เต็มขอนน่ะ เป็นตาให้มาเก็บอยู่ มาบ่เสียเที่ยว มาม่วน อยากให้เพิ่นได้มาเก็บนำจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยากมาเก็บ สิส่งไปให้กันกินก็บ่ได้อีก บ่เคยส่ง ย้านเห็ดเน่านำจ้ะพี่น้องจ้ะ แฟนก็บ่ให้ส่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวมันสิเน่าว่าซั่น น้องดากับหมู่จ้ะ กับพี่ๆ คนไทย เพิ่นอยู่ทางเหนือเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอยากมาเก็บนำ ที่ว่าหน้าหนาวแพทพาเพิ่นไปเก็บนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็อยากมาเก็บนำอีก แต่ก็ซ้อมอยู่ ซ้อมว่าเห็ดมันสิออกหลายยามใดสิให้เพิ่นมาเก็บ เพิ่นต้องโชคดีแหละ ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวซ้อมไว้ เดี๋ยวสิมาเก็บอยู่ดอก จะจอบเห็ดไว้ให้นะจ๊ะ ว่าสิบ่หมาน หมานคือเก่านี่ หมานเหมือนเดิม หมานคือเก่า หมานคือเก่า มันฮ้อนจัดๆ มันสิออกอีกอยู่พี่น้อง เห็ดนะ เห็ดนางรมมันต้องจอบเรื่อยๆ มันลักออกเรื่อยอยู่ มันออกยังบ่สุด มันสิออกเรื่อยๆ อยู่ งามขนาดเลยจ้ะ สวยมากเลยทุกคน งามหลาย เบิ่งติล่ะ สวยงามมากเนาะ ปาด นี่อีกพ่อแม่พี่น้อง นี่เบิ่ง เป็นตับๆ อยู่นี่ ปาด แพทสิเลือกเก็บเอาแต่อันที่เพิ่นใหญ่ก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่ ส่ำนี่ก็ฉันสิจ่งไว้เพิ่นมาเก็บนี่ก็บ่คุ้มค่ามาเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่ <laughs> มันบ่ได้คุ้มดอกเนาะ นี่ มีส่ำนี่หนึ่ง <laughs> เผลอๆ อันว่าจ่งไว้ให้เพิ่นมาเก็บ เผลอๆ ทากกินเบิดก่อน บ่ได้เก็บซ้ำ <laughs> นี่แพทก็ยังบ่กล้าจ่งไว้เลยนี่ แพทต้องเก็บแล้ว เก็บหน่อยหนึ่ง เลือกเก็บเอาเฉพาะที่เก็บได้ก่อน ถ้ามันเก็บบ่ได้อีหลีค่อยจ่งไว้ จ่งไว้มาเบิ่งกะ คันได้เก็บกะได้เก็บ ถ้าบ่ได้เก็บกะทากเก็บเบิด ทากเก็บเรียบ เห็นบ่ ทากนอนเฝ้าอยู่เมื่อกี้นี่ แบ่งกันเนาะจ้ะ ทากจ๋า เจ้าก็อยาก ข้อยก็อยาก โอเค ส่ำนี้ล่ะ จ่งไว้นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่อีกจ้ะทุกคนค่ะ กรอบคักเด้อนี่ นี่ สุดยอดเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แจ็คพอตแตก ก่อนกลับบ้าน ว่าสิเมือบ้านแล้วได้พี่น้อง มาเบิ่ง นี่ หมู่เจ้า แจ็คพอตแตก นี่ กะสวยกะหยังอยู่ได้ล่ะเนาะ งามขนาดเลยจ้ะ นี่ ว่าไม่สวยไม่ใช่นะ สวยมากทุกคนค่ะ งามจ้ะ งาม หมานหมานหมาน ปิดท้ายรายการ ว่าสิกลับบ้านอยู่แล้ว หาบ่พ้อแล้ว มาพ้อนี่ ถ้าบ่มาพ้อมื้อนี้นี่บ่ได้เลยได้นี่ มันแห้ง มันสิแห้งแล้วนี่ ว่ามันขึ้นยังต้นไม้จังซี่แหม เก็บบ่งามบ่สวยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไม่มีคนถือกล้องให้จ้ะ แต่ว่าปกติมาดามก็เก็บเห็ดบ่งามดอก ถุงมือก็ถอดแล้ว มือนี่ละลุยเลย สุดยอดอีหลี ป๊าด งามงามงาม มันจังซี่นี่สิเก็บยากหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เห็ดเริ่มออกแล้วล่ะเนาะ เห็ดเริ่มออกแล้วแหละ สุดยอด เป็นตับๆ เป็นสันๆ เลยแหม นะ ถ้ามีคนถือกล้องให้นะ เอ้ย แน่นมากเลย แน่นมากค่ะทุกคนค่ะ เหลือแน่กะอย่า บ่เป็นหยังดอก เผื่อทาก เผื่อทากกินนำ เด็กน้อยมาตีไม้ตีขอนเล่น เก็บแบบ เนี่ย ถ้ามื้ออื่นเนี่ยคือว่าบ่ได้แล้วได้นี่พี่น้อง สิเน่า เอาละจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราหมานเห็ดกลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าอะไร อยากมาอวด <laughs> พี่น้องจ๋า สิ่งที่อยากอวดคือหยังฮู้บ่พี่น้อง แพทอยากมาอวดดอกไม้ อวดผักงามๆ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด พุ้นนะ ดอกไม้ที่เอามาปลูกเนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากค่ะทุกคน แล้วก็ผักเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งผักนี่ แพทก็ปลูกคือกันอยู่เด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าพื้นที่ปลูกมันบ่หลายจ้ะพี่น้อง อันปลูกได้ส่ำนี่ ทำลองเอาอันผักกวางตุ้งไปปลูกหม่องพุ้น เดี๋ยวสิเบิ่งว่ากวางสิมากินบ่ อันนี้เพิ่นบ่กล้าเข้ามาใกล้ฮอดเฮือนปานใด นี่ พี่น้องจ๋า ซื้อกุหลาบมาสองต้น กวางลักกินเบิดเรียบ เหลือแต่ตอ ผักชีมาดามงามบ่จ้ะ ปีหน้าสิบ่หว่านหนาปานนี้ดอกพี่น้อง มีเบิดถุงกะหว่านเบิดถุงพุ้นน่ะ งามงามพี่น้อง แล้วก็นี่ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็งาม นี่ผักกวางตุ้ง อันนี้เก็บแบ่งอันไปให้หมู่ละเด้อจ้ะเด้อ นี่เหลือไว้ส่ำนี้ เพราะว่าแยกออกบ่ให้มันหนาเกินไปจ้ะ นี่ อันนี้เบิ่งติล่ะพี่น้อง คะน้าเนาะ นี่ ผักสวนครัวของแพทเด้อจ้ะเด้อ นี่ แต่ของปลูกพันได้กินได้นี่พี่น้อง สิกินมื้อนี้ล่ะ ส่วนมากกินนำเพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาวเอามาให้กินจ้ะ ของเจ้าของพันได้กิน สิกินมื้อนี้ล่ะ นี่ เพื่อนสาวก็ปลูกงามงาม นี่ สุดยอดความสวยงามเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แพทก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาความสวยงามของผักมาฝากด้วยเนาะ ความสวยงามของผักแล้วก็ความหมานความฟินของเห็ดเนาะ เห็ดก็หมาน มื้อนี้หมานคักหมานแน่ หมานหมาน ถือว่าหมานเด้อ โดนๆออกเทื่อนึง นี่นึกว่าสิบ่ได้เห็ดก็ได้คือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยว หันเอากะต่าเห็ด Skat, de mor, de begynder at komme til min grøntsager, ja. Der, jeg har set, de går rundt i min grøntsager, ja.
Mange af dem har bestemt.